ศาลปกครองเชียงใหม่ เปิดทำการเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2544 นับเป็นศาลปกครองในภูมิภาคที่เปิดทำการเป็นแห่งแรก มีเขตอำนาจตลอดภาคเหนือตอนบนรวม 8 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน และจังหวัดแพร่ มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีปกครอง ซึ่งเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชน หรือหน่วยงานทางปกครองด้วยกันเอง โดยมีสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ทำหน้าที่สนับสนุนการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยให้คดีที่เข้ามาศาลปกครองเชียงใหม่ ได้รับการพิจารณาแล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด และมีคดีคงค้างลดลง ทั้งนี้สำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ ได้พัฒนาการดำเนินงานต่างๆ เพื่อให้ประชาชน ผู้รับบริการผู้มาติดต่อได้รับการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และลดค่าใช้จ่าย โดยมุ่งเน้นให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานขั้นตอน และระยะเวลาที่กำหนดอย่างเท่าเทียมกันโปร่งใส เป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในภารกิจของศาลปกครอง โดยที่สำนักงานศาลปกครองเองได้ปรับปรุงระบบการทำงาน ทั้งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และกระบวนการทำงาน ด้วยการพัฒนาการให้บริการผ่านทางออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดให้มีระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ การนั่งพิจารณาคดี โดยระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพแอปพลิเคชันศาลปกครอง รวมทั้งการสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านทาง QR Code และการอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้บริการโดยสามารถชำระเงินผ่าน e-payment นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ ไม่มีการเรียกรับเงินทรัพย์สินของขวัญของกำนัล หรือผลประโยชน์นอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด เช่น ค่าธรรมเนียมค่าปรับเพื่อแลกกับการปฏิบัติงานหรือให้บริการ โดยมุ่งเน้นให้บริการประชาชน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อสร้างความพึงพอใจ และประทับใจต่อผู้มาใช้บริการ โดยดำรงตนเป็นไปตามวัฒนธรรมของศาลปกครอง Trust สำหรับการติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายผ่านช่องทางที่หลากหลาย อาทิเว็บไซต์ศาลปกครองเชียงใหม่ แฟนเพจ Facebook ศาลปกครองเชียงใหม่ หรือสามารถติดต่อด้วยตนเอง ณ อาคารศาลปกครองเชียงใหม่ 333 ถนนโชตนา ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 50300 หรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 053107999 นอกจากนี้ท่านยังสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านทางระบบร้องเรียนร้องทุกข์ หรือยื่นเป็นจดหมายทางไปรษณีย์หรือสายด่วนศาลปกครองโทร 1355 ซึ่งข้อมูลของท่านจะเป็นความลับ และจะช่วยให้สำนักงานศาลปกครองนำไปปรับปรุง และพัฒนางาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงาน หรือการให้บริการทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด ด้วยเหตุนี้สำนักงานศาลปกครองเชียงใหม่ มุ่งเน้นการให้บริการประชาชน ด้วยความโปร่งใสอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติ รวมถึงจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่เหมาะสม พร้อมเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะให้มีการร่วมคิดร่วมพัฒนาเพื่อนำข้อมูลที่ย้อนกลับมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การดำเนินงานและการให้บริการของสำนักงานศาลปกครองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง